จังหวะหัวใจนายสะอาด
ห้ามไม่ไหวทำไมทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอ
คีติกาเป็นผู้หญิงที่รักในความถูกต้อง เป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่ภายนอกดูเข้มแข็งมาก แต่ข้างในก็เป็นคนที่อ่อนไหวคนหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นคนที่โหยหาความรัก
อยากจะมีแค่เธอเท่านั้น เพียงแค่เธอเท่านั้น
ศิระเนี่ยได้เริ่มเห็นมุมของความอ่อนแอได้เห็นมุมของความน่ารักที่เขาค่อยๆเปลี่ยนตัวเองบางอย่างเพื่อใครบางคน
คีติกาเหมือนเหมือนเป็นแบบ puppy love เหมือนเขาก็เป็นคนที่เหมือนขาดความอบอุ่นเหมือนเราอะไร
หรือว่าพี่คีติกาเนี่ยเขาเป็นคนที่ฉลาดนะ เป็นคนเก่งแล้วผมก็รู้สึกว่าพี่เขาเนี่ยมีความแสบอยู่พอสมควร
ศิระเนี่ยเป็นคนที่รักความสะอาดมาก กังหันก็คือรู้สึกว่าอุ้ยคนนี้มันแปลกอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรากลายเป็นคนที่แบบสกปรกไปเลย จากที่รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้สกปรกขนาดนั้นนะ แต่พอไปอยู่กับคุณศิระเราจะแบบเฮ้ย พออยู่ด้วยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะเห็นความน่ารักของเขาในมุมที่คนอื่นไม่ค่อยเห็น คุณศิระดูยาก ดูเท่ ดูนิ่งค่ะ ก็เลยจะแบบน่าจะตรงใจกับกังหันมากที่สุดค่ะ
หัวใจต้องการเปิดประตู ให้เธอเดินเข้ามา อยากให้เธอเข้าใจให้เธอได้รู้ว่า
สาสะค่ะ สาสะก็เขาเรียกว่าเป็นสีสันน่ะ แล้วอยู่ข้างๆกับกังหันตลอดเวลาเลย สาสะเนี่ยจะจะอยู่ในเวอร์ชั่นเพื่อนที่กำลังจะข้ามเส้นนิดนึง เราก็จะมองเป็นเป็นน้องที่ดี เขาเรียกว่าอะไรอะคู่ที่แบบกัดกันตลอดในเรื่อง นั่นน้ำก็เป็นน้องข้างห้องที่มีแต่ความหวังดีค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนที่ปรึกษา เป็นน้องที่คอยช่วยเหลือ เป็นเป็นคนที่น่ารัก เป็น character ที่น่ารักมากค่ะ ทุกคนก็จะแบบจะต้องเอ็นดูน่านน้ำ
อยากจะมีแค่เธอเท่านั้น เพียงแค่เธอเท่านั้น เสียงข้างในของฉัน
ชนาราตรีก็เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ก็เป็นคนที่แปลการกระทำของเราไปในทางที่ไม่ดีตลอดอย่างเงี้ย ก็คือทำดีแค่ไหน <laughs> เขาก็จะมองว่ามันไม่ดีอะไรเงี้ย ไม่ได้เกลียดกันนะคะ ในเรื่องตัวกังหันเนี่ยกลับมองเขาว่าเป็นน้องสาวที่แบบเอาแต่ใจคนหนึ่งมากกว่าว่าแบบเรารู้ว่าเขาเขาต้องการอะไร เราเข้าใจเขา แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าแหม แหม มัน มันน่าทำให้โกรธอะไรเงี้ย ก็จะเป็นคู่กัดในรูปแบบหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งค่ะ
<laughs>
พารินนะคะคุณแม่ค่ะเป็นตัวละครที่เรา sensitive ด้วยมากที่สุดเรา เหมือนเด็กที่แบบอยากกอดแม่แต่ไม่ได้กอดแม่เลยรักแม่มากแต่แบบไม่มีโอกาสที่จะได้บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นตัวละครที่ ทั้งเรื่องอะที่เราโหยหาความรักก็คือตัวแม่นี่แหละแล้วก็ มาดูผลสรุปในเรื่องกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ ปกติพี่จุ๋ยจะไม่ค่อยเข้ามายุ่งกับหนูเท่าไหร่แต่วันนั้นนะ <laughs> ไม่ได้แล้วคือแบบคือให้ใหม่เล่นดราม่าเล่น comedy เล่นอะไรไม่ยากเท่าฉากที่ใหม่ต้องเมาค่ะใหม่คือใหม่ไม่รู้ใหม่จะทำยังไงจริงๆ
แต่แต่ก็มีฉากฉากที่เมาเฉยๆน้องก็เลยตีความเป็นว่าหลีตาแล้วก็แบบอะไรเงี้ยแต่จุ๋ยก็บอกว่าพี่เคยเมานะพี่เคยเมานะแล้วตอนที่คนคนเมาอ่ะมันไม่หลีตาแต่พยายามจะตื่นเพื่อจะคุยก็เข้าไปบอกน้อง
คือนั้นใหม่แบบพยายามหลีตาให้เหมือนคนเมากลายเป็นว่าใหม่อะง่วง <laughs> เหมือนใหม่จะหลับอะในซีนนะใหม่ก็เลยแบบโอ้ตายแล้วทำยังไงคะนี่แหละค่ะซีนที่ยากซึ่งกังหันก็ เมาทั้งเรื่องเมาทั้งเรื่อง ใหม่รู้สึกว่าแก๊งออฟฟิศอะฮามากแล้วแบบทุกครั้งที่ใหม่อยู่กับแก๊งออฟฟิศใหม่จะแบบเหมือนเป็นการจับปูใส่กระด้งเหมือนแบบเอาเด็กนักเรียนมาวิ่งเล่นอยู่ในห้องแล้วแบบพี่นายคือครูประจำชั้นที่ต้องคอยแบบคอยเกลี่ยทุกคนให้แบบอ้าวเลิกคุยเลิกเล่นมาทำการแสดงได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใหม่ก็จะเก็บกดมากเพราะว่าใหม่อะอยากเล่นกับทุกคนอยากเล่น comedy อะแต่ว่าพอไปอยู่ออฟฟิศใหม่ก็ต้องจะมีปมในเรื่องอยู่อะไรเงี้ยก็จะร่าเริงไม่ได้เราก็จะคอยดูแบบ comedy แทนใหม่ด้วยอะไรเงี้ยแบบอยากเล่นกับเขาบ้างแก๊งนี้แหละค่ะฮาสุดแล้วในเรื่อง
ห้ามไม่ไหวทำไมทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอ